ขณะหนึ่ง ตอนนี้มีเสือตัวหนึ่งกำลัง เดินอยู่ในป่า ตึงตังตึงตัง มีมือหยิบมือหนึ่ง อากาศสดชื่นมาก เสือตัวหนึ่งกำลังเล่นเข้าไปนกทันใดนั้นเองก็ได้ยินเสียงนกร้องขึ้นมาว่า มันก็เลยหยุด กำลัง โหยหวนหามหาอยู่และนั่นเองก็เจอลูกหมาตัวหนึ่งมันเข้าย่องไป ย่องไป มันกำลัง เข้า เร่ง ไปย่อง ย่อง ย่องจิกหมาแต่หมาเท่านั้นนะ มันก็ง่วงหลับไป เสือมันก็เลย เสือตัวนั้น ตัวนั้น มันก็เลยจับลูกหมากินกินกินแล้วกินต่อไปเรื่อยๆ เสือหมาเลยก็เลยตกเหวไป เสือก็เลยอิ่มป้ายสำราญ แล้วมันก็ มันก็ มันก็ หลับ อืม